สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการ
สวัสดีค่ะ
Tech
Tech
for Teen
fourteen
ที่เจ๊เก่งรายงานตัวค่ะ
พี่เจแพลก็มารายงานตัวด้วยคนค่ะ
สำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ไอทีมาฝากกันเพียบเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สัปดาห์นี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ Know It Now นวัตกรรมสุดล้ำกับการสั่งงานด้วยสมอง
ไอ ดี อี เอ จะพาทุกคนไปดูงานวันนักประดิษฐ์ ซึ่งวันนี้มีผลงานของเพื่อนๆมหาวิทยาลัยมาฝากกันค่ะ
True Story ตาม ที เจ Gapper ไปเลยค่ะ และก็เป็นประจำเช่นเคยค่ะ ช่วงแรกในรายการเรานั่นก็คือ Know It Now
ใช่แล้วค่ะสำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในช่วงนี้เราได้พูดถึง motion control หรือว่าวิธีการควบคุมร่างกายผ่านทางเครื่อง Kinect กันไปแล้ว
ถูกต้องเลย
ช่วงนี้ในวันนี้เราจะมีสิ่งที่ล้ำกว่าเดิมมาฝากกันค่ะแพรว
อ่า โอ้โห ครั้งนี้นะคะเราก็เลยจัดอะไรที่มีทีเด็ดกว่าเดิมค่ะ มันนำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ลองไปดูแล้วก็ลองไปใช้กันอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่การควบคุมคอมพิวเตอร์ผ่านท่าทาง แต่เป็นการใช้สมองค่ะ
ฮะใช้สมองควบคุมคอมพิวเตอร์
อืม ถูกต้องน
แล้วมันจะสั่งงานยังไงอะแพรวในเมื่อสมองมันอยู่ในนี้ใช่ปะมันไม่มีมือไม่มีเอ้าไปยังไงอะ
ี่ อ่า อันนี้นะคะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่มากๆเลยค่ะ ที่มนุษย์เรานะคะ พยายามค้นคว้าค่ะ ศึกษาเพิ่มเติมมาเป็นเวลานานมากๆเลยค่ะพี่เก่งคะเรานะคะพบค้นพบว่าคลื่นไฟฟ้าสมองเนี่ยเราค้นพบคลื่นนี้มาตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าสองสี่ ค่ะทำให้เกิดความพยายามนะคะในการหาวิธีผ่านกระบวนการวัดคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ
นานเนาะ
ที่เราเรียกกันว่า Electroencephalography ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า อี อี จี นั่นเองค่ะ
โอ้โห
จนสุดท้ายนะคะก็ได้แนวความคิดค่ะอย่าง Brain Computer Interface หรือว่า Mind Machine Interface ซึ่งแปลได้ตรงตัวว่าการควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยสมองหรือว่าความคิดนั่นเองค่ะพี่เก่งคะ
โอ้โหเป็นไอเดียที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยเนาะ
ฟังดูแล้วน่าทึ่งใช่ไหมคะว่าเราจะทำงานได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อเพราะว่า ลองคิดดูนะคะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่เกิดความบกพร่องทางด้านร่างกาย
ค่ะ ถูกต้องเลย
แล้วมันจะมาช่วยเติมเต็มสิ่งนี้มันน่าจะมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปได้เยอะเหมือนกันนะแล้วมันทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคมขึ้นมาด้วยเนาะจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงระบบการสั่งงานด้วยสมองเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาจริงๆตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ ซึ่งถือว่านานเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งคนแรกที่เป็นคนเริ่มทำเนี่ยก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่สหรัฐอเมริกาอย่าง
ค่ะ
ยู ซี แอล เอ ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มีการพัฒนา
อืม
develop ไอเดียนี้เนี่ยต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อ
เริ่ม
สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ที่เราได้เห็นผลิตภัณฑ์แปลกๆ ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยสมองออกมาจริงๆ
ค่ะ นี
นี่
อ่า
นะคะ อย่างผลิตภัณฑ์เช่น Emotive System ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นผลงานจากบริษัทของออสเตรเลียค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นการวิจัยทางด้านสมองนะคะ แล้วก็รวมถึงระบบประสาท ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วล่ะค่ะ
โอ้โห
ส่วนผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวอย่าง Emotive Epoch ค่ะ ก็สามารถทำงานร่วมกับเกมคอมพิวเตอร์บน
อืม
พี ซีได้เลยนะ
นี่ โอ้โห
ทำให้เกมเมอร์เนี่ยสามารถสั่งตัวละครต่างๆ ได้ผ่านความคิดแล้วก็อารมณ์ทางสมองของเราเนี่ยแหละ
โอ้โห
สุดยอดมากๆ
รูปร่างหน้าตาของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ คล้ายกับที่คาดศีรษะทั่วไปนั่นแหละค่ะ
อ๋อเหมือนที่คาดผมเงี้ยเหรอ
อ่าประมาณนั้นเลย แต่จะมีแกนนะคะวัดค่าค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆนั่นเอง ที่ใช้วัดคลื่นไฟฟ้าจากสมองเพื่อตรวจจับความนึกคิดของผู้ของผู้ที่ใช้
อืม
จากนั้นเนี่ยก็ส่งค่าดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
แบบไร้สาย
อืม
มายังพี ซี ที่ใช้ Windows Mac หรือว่า Linux เพื่อแปลงค่าให้เป็นคำสั่งต่างๆ
อ๋อ
สำหรับควบคุมแอปพลิเคชันหรือเกมอีกที่นึง
ค่ะ
โดยสามารถวัดค่าหลักๆนะคะ ได้ สาม รูปแบบด้วยกัน
มีอะไรบ้างคะแพรว
นั่นคือหนึ่งค่ะ สีหน้าของผู้ใช้อ่า
โกรธหน้าบึ้ง หน้ายิ้ม
ถูกต้องเลย
อื
อืมอย่างที่สองคืออารมณ์ความรู้สึกในขณะนั้น
ม ปวดท้อง หิวข้าว
เออนั่นแหละ และอย่างที่สามคือความนึกคิดต่างๆที่อยู่ข้างใน สามารถด้วยอ่ะ
มีความรัก หดหู่ โอ้รู้ด้วยเหรอ
อืม ถูกต้องค่ะพี่เก่งเป็นยังไงบ้างคะโอ้โห
โอ้ตายแล้ว โอ้รู้ทุกอย่างนี้แล้วต้องเก็บทุกอย่างไว้ดีๆนะคะ
ถูกต้องเลย อย่างการเล่นเกมต่อไปนี่ต้องแบบว่าเก็บอาการนิดนึงเนาะ
อืม นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนจะรู้หมดนะ
อืม
ซึ่งจริงๆจะว่าไปนะคะ หลักการของเจ้าอุปกรณ์เนี่ยก็คล้ายกับเครื่องมือวัดคลื่นไฟฟ้าทางสมองที่ใช้ในการแพทย์เลยนะ แต่ว่าเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยจะมีน้อยกว่าที่ใช้ในการแพทย์ค่ะแล้วก็หลักการออกแบบดีไซน์เนี่ยออกมาให้ดูไฮเทคมากกว่าเครื่องมือการแพทย์นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อ่าอืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลนะว่าไอ้เจ้าตัว อี อี จี เนี่ยมันเหมือนหรือต่างจากเครื่องมือที่ใช้ในการแพทย์ยังไงนะคะ รวมถึงพวก Emotive System ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาก็มีให้เลือกหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่านักพัฒนาคนไหนอยากได้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติม ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งนะคะที่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน นั่นก็คือเอ่อ NeuroSky Incorporated ค่ะ จากฝั่งสหรัฐก่อตั้งเมื่อปี
อืมค่ะ
สองพันสี่
โอ้นานเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แต่แทนที่จะนำเสนออุปกรณ์ควบคุมสั่งงานด้วยสมองแบบทั่วๆไปนะคะ
อ่า
ค่ายนี้ค่ะ เน้นไปที่ consumer เป็นหลัก เช่น ของเล่น เกม การศึกษา รถยนต์ หรือว่าสุขภาพ
โอ้คือใกล้ชีวิตเรามากขึ้น
อืม ถูกต้องอย่างเช่นนี่เลยค่ะ MyWave Mobile นะคะ ที่ทำงานร่วมกับ
อืม
iOS และ Android ค่ะ รวมไปถึง พี ซี และก็ Mac ที่สามารถวัดค่าต่างๆ
อืม
แล้วส่งผ่านบลูทูธเพื่อสั่งงานแอปพลิเคชันได้
ส่วนอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อันนี้เก่งชอบมากๆเลย
อืม ค่ะ อะไรคะ
สาวกคนไหนที่ชอบแบบว่าแนวการ์ตูนญี่ปุ่นน้องแมวอะไรอย่างนี้นะรับรองชอบนะคะ
อืม อ่า
กับเจ้าตัวนิโคมิมินั่นเองซึ่ง่เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นหูแมว
นี ค่ะ
สวมเหมือนที่คาดผม
อ่า
แต่หูแมวตัวนี้เนี่ยบ่งบอกอารมณ์ของเราได้
โอ้โห
ปกติตามอารมณ์แมว ถ้าอารมณ์แมวบอกว่าเออรู้สึกเฉยๆ
ค่ะ
ไม่ได้ตื่นตัวไม่ได้ตระหนกอะไรหูพับ
อืม อือหือ
แต่ถ้าเรารู้สึก alert ตั้งใจโฟกัสอะไรสักอย่างหูจะตั้งขึ้นมาทันที
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนใส่หูนี้อยู่เราจะสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยสมควรคุยเรื่องงานหรือว่าเรื่องเล่นเกม
ค่ะ นอกจากของเล่นนะคะ แล้วก็แกดเจิตแล้วเนี่ย การควบคุมสั่งงานด้วยสมองนะคะ ยังถูกพัฒนาให้ทำงานร่วมกับสารพัดอุปกรณ์รอบๆตัวเราได้อีกด้วยค่ะ
โอ้นะคะ ก็อย่างที่ผ่านมาก็จะมีเก้าอี้นะคะ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้สำหรับผู้พิการที่สามารถสั่งงานได้ด้วยสมอง
อืม
รวมถึงมีระบบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ที่ผู้พิการเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อความต่างๆได้โดยผ่านสมอง
อ๋อ
คือไม่ต้องใช้มือนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นในโลกอนาคตของเราอันใกล้นี้ด้วย
อืมแหมต่อไปนะคะ ในอนาคตของเราเนี่ย อะไรๆก็คงจะถูกควบคุมไปด้วยสมองหมดแล้วเนอะพี่เก่ง
อืม
เสียดายค่ะวันนี้เนี่ยเวลาในช่วงนี้หมดซะแล้ว
อืม
เราเลยนำเสนอข้อมูลได้แค่นี้ไว้โอกาสหน้าเนี่ยเราจะหยิบผลงานวิจัยนะคะ หรือว่าข้อมูลดีๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆอีกอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามี product ตัวไหนออกมานะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขอไปทดลองเล่นแล้วเอามาแชร์กันดีกว่าเออ
ไม่พลาดอย่างแน่นอนใช่เลยค่ะโอ้โห
นะคะ
เรื่องราวสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าทึ่งมากๆแล้วอีกสองช่วงที่เหลือในรายการของเรารับรองว่าไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน Tech ฟอร์ทีน ค่ะ
สักครู่ค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงที่สองกับช่วง ไอ ดี อี เอ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นควันหลงของงานวันนักประดิษฐ์อยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นผลงานของเพื่อนๆเรา
ค่ะ
เนาะ
นักเรียนนักศึกษาต่างๆนะคะที่มีไอเดียดีๆเกี่ยวกับการประดิษฐ์เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าผลงานของนักเรียนนักศึกษาจะทำออกมาได้เจ๋งขนาดไหนค่ะ
ค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง ไอ ดี อี เอ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่งานวันนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พาเพื่อนๆ ไปชมพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรากันแล้วใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับความสามารถของนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ไฟแรงกันครับ ไปดูกันว่าพวกเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์อย่างไรกันบ้าง อย่าช้าเลยดีกว่าครับ ไปชมกันเลย
Negativitron makes me feel kind.
I get a good seat.
เริ่มด้วยมหาวิทยาลัยแรกกันเลยนะครับ กับเพื่อนๆคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับหุ่นยนต์ต้นแบบเพื่องานบริการและการต้อนรับ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถอย่างมากมาย เราลองไปดูกันดีกว่าครับ ว่าเจ้าหุ่นยนต์เหล่านี้มีความสามารถอย่างไรกันบ้าง
Are the lies, lies, lies.
เป็นโครงการร่วมระหว่าง เอ็ม เค กับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยกรุงเทพครับร่วมกันพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อใช้ในการ entertainment ลูกค้าในร้านอาหาร ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ตัวแล้ว ตัวที่ออเดอร์อาหารได้ สอง ตัว แล้วก็ตัวที่เสิร์ฟอาหารได้ สอง ตัวครับ ตอนนี้ที่พัฒนาคือจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นแขนกลสามารถตอบสนองกับท่าทางของคนได้ สี่ ท่าครับ ตอบสนองกับท่าทางของเราได้มีโบกมือสวัสดี ยื่นมือไปจับมือหุ่นได้กางแขนได้
Got my favorite pair of crepes on. The ones with golden samurai sewn on.
จะมี interface หน้าตาน่ารักให้ดูเป็นมิตรกับคน
Feet are swift up on. I got my favorite.
สามารถทักทายกับคนได้ สามารถมองเห็นคนได้ครับ จะไม่เหมือนกับหุ่นตัวอื่นๆ เพราะว่าหุ่นตัวอื่นๆจะยังยังยังจะมองไม่เห็นคน ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถมองเห็นคนแล้วก็รู้จำรู้จำท่าทางของคนได้ ทักทายคนได้ครับ สามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยเป็นต้นแบบเพื่อที่จะไป ใส่กับหุ่นยนต์ตัวต่อไปที่จะเอาไปไว้ในร้านอาหาร
โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ เก่งกันจริงๆเลย ไปต่อกันอีกครับ กับเพื่อนๆ จากอีกหนึ่งมหาวิทยาลัย นั่นก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั่นเองครับ กับสิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดอันนี้ครับ จักรยานหุ่นยนต์ไร้คนขับ เห็นอย่างนี้แล้ว เพื่อนๆอยากไปทำความรู้จักกับเจ้าหุ่นยนต์จักรยานไร้คนขับกันแล้วใช่ไหมครับ ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
From Alice to Otto on. I am a pirate.
ก็วัตถุประสงค์หลักตอนแรกครับเราก็ตอนศึกษากระบวนการอัลกอริทึมของโปรแกรมก่อน ศึกษาในเรื่องของการออกแบบวงจรไฟฟ้า เพราะหลาย ๆ ส่วนก็จะมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซนเซอร์ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ควบคุมนะครับเป็นระบบอัตโนมัติ
To be careful who you speak to.
กลไกการทำงานของจักรยานครับที่จะต้องรักษา balancing เพื่อให้จักรยานนั้นเคลื่อนที่ได้ความเร็วคงที่และสามารถทรงตัวเองได้ การพัฒนาต่อยอดของคนพิการเราก็จะสามารถตอบสนองในเรื่องที่ที่ว่าทำให้เขานั้นเคลื่อนที่ได้อัตโนมัติ เราก็จะทำการ reset ระบบเพื่อให้พร้อมทำงานในการขับเคลื่อนของตัวจักรยานนะครับ
Humiliate.
จากนั้นนะครับคนขับเราก็จะทำการปล่อยจักรยานโดยใช้ตัวควบคุมรีโมทในการเลี้ยวนะครับ
Where bloods don't bleed. What are you going to Do Victorian, Georgian, Roman or Norman before the Gregorian violence breeds.
ความสามารถของเพื่อนเหล่านี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ ยังไม่หมดครับ มาถึงเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งครับ พวกเขามาจากเชียงใหม่กันเลยทีเดียวครับ กับแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาน่าสนใจไม่แพ้สถาบันอื่นๆเลยนะครับ เครื่องบินสำรวจผู้ประสบภัย แค่ได้ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเรากันเลยดีกว่าครับ
Skanking, run for your lives. Hitting and spitting, run for your lives.
วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับผม มีกล้องจะบันทึกผ่านแบบเรียลไทม์ครับคือเราสามารถดูทางจอภาพเพื่อที่จะบังคับเครื่องบินได้เลยครับ
See today. Don't want the big smoke to leave me behind. The train leaves at two.
ตัวตัวเครื่องบินนี้ครับสามารถลอยนิ่งอยู่กับที่ได้แล้วก็สามารถเรียกให้กลับมายังจุดเริ่มต้นเองได้ครับ
I get a good seat with the window my feet are up on the one in front, everyone stares. But why do they care? Like there's feelings in chairs. Stuck for three hours until I get there. 'Cause eyes, eyes, eyes are not dry, dry, dry as I
ตัวเครื่องบินลำนี้นะครับเราจะใช้ในการสำรวจในกรณีที่เกิดอุทกภัยหรือว่ากรณีเกิดน้ำท่วมที่เราไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้นะครับเราก็จะใช้เครื่องบินตัวนี้บินเข้าไปสำรวจแล้วก็ประเมินความเสียหายเพื่อที่จะส่งทีมช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือในอีกทีครับ
Platform, form, torn on the platform, form, torn on the platform, oh, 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 oh.
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความสามารถและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของเพื่อนๆ ในงานวันนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะว่าไปแล้วเพื่อนๆของเรานี่เก่งไม่ใช่เล่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วง ไอ ดี อี เอ หมดเวลาลงแล้วครับ โอกาสหน้าถ้ามีงานดีๆแบบนี้อีก Text for Teens สัญญาว่าจะนำผลงานสุดเจ๋งของเพื่อนๆ มาฝากกันอีกอย่างแน่นอนครับ
But what is the use?
นี่ไงนี่ไงคะพี่เก่ง
อืม
ในงานนี้เห็นไหมคะ มีคนนำเรื่องราวที่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ไปประดิษฐ์คิดค้นแล้วก็พัฒนาต่อยอดเราด้วย
อ๋อที่เป็นหุ่นยนต์รับออเดอร์ใช่ไหมแล้วเวลาที่เราทำท่ายังไงเขาก็จะทำตาม
อ๋อ ใช่แล้วค่ะพี่เก่งเป็นยังไงคะโอ้โหแสดงว่าต้องติดตามชมรายการเราอย่างแน่นอนเลย
เราสวัสดีเขาก็สวัสดีตามเออสุดยอด อ่าเทคโนโลยีเราล้ำจริงๆนะแต่ว่าจริงๆก็ต้องชื่นชมนะคะทั้งสามมหาวิทยาลัยเลยเพราะว่าผลงานที่ทำออกมาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็มีความคิดมีไอเดียที่ก้าวหน้าด้วยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ ปรบมือให้หน่อยดีไหมคะ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่านอกจากเรื่องราวดีๆของงานวันนักประดิษฐ์แล้วนะคะวันนี้รายการ Tech for Teen ก็ยังมีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากทุกคนเช่นเคยส่วนจะเป็นอะไรนั้นอดใจรอสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ มาถึงช่วง True Story กันแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายในรายการของเราแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่เจแคปเปอร์เนี่ยก็มีเรื่องราวน่าสนใจพร้อมรอพวกเราอยู่แล้ว อยากรู้ไหมเรื่องอะไร
อยากรู้สิคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปพบกับแกปเปอร์กันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่ช่วง True Story กับผมแกปเปอร์วรลิศนินกลมครับแม่ช่วงนี้ต้องขอบคุณทีเจแพรแล้วก็ทีเจเก่งมากๆครับ วันนี้เพื่อนๆครับแกปเปอร์มีอีกหนึ่งเรื่องมานำเสนอครับ เป็นเรื่องของเจ้านี่ครับ เชอเชอแบล็คเบอร์รี่นั่นเองครับ เพราะเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับแบล็คเบอร์รี่ สิบ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นระบบปฏิบัติการนะครับบนสมาร์ทโฟน ตอนนี้แบล็คเบอร์รี่กลับมาบูมและฮิตอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ช่วง True Story ของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักประวัติของแบล็คเบอร์รี่กันดีกว่าว่าจะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรแหมครั้งหนึ่งเคยฮิตในไทยและก็ต่างประเทศ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมพร้อมกันดีกว่าครับแบล็คเบอร์รี่นั้นเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ของบริษัท Research in Motion Limited ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์ด้านโทรคมนาคม และระบบสื่อสารไร้สายสัญชาติแคนาดาครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแน่นอนว่าหนีไม่พ้นแบล็คเบอร์รี่ซึ่งมีทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต บริษัทแห่งนี้เริ่มก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเป็นยุคเดียวกับที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการไอทีหลาย ๆ แห่ง เริ่มก่อร่างสร้างตัว เช่น Microsoft Apple และ Intel แต่เชื่อไหมครับว่า Research in Motion Limited แทบจะไม่ได้ชื่อเสียงอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ก่อนที่จะร่วมมือกับ Ericsson เพื่อพัฒนาระบบเพจจิ้งแบบ สอง ทาง และเครือข่ายอีเมลแบบไร้สาย ซึ่งเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ถ้าย้อนกลับไปนะครับจะบอกว่าโทรศัพท์มือถือในยุคก่อนๆนี้นะครับจะมีราคาแพงและสูงมากๆ ซึ่งใครจะใช้เนี่ยต้องโอ้โหต้องรวยจริงๆครับ แต่ส่วนใหญ่ที่มีนิยมกันใช้คือเป็นเรื่องของเพจเจอร์ครับ ซึ่งอย่างเวลาคนไทยเราใช้เพจเจอร์นะฮะก็ต้องโทรไปที่โอเปอเรเตอร์ฉันรักคุณนะอ่าแล้วก็ส่งข้อความมาตรึงคนรับก็รู้เรื่องครับ แต่ไม่สามารถโต้ตอบได้ แต่ในสหรัฐอเมริกาครับ เราสามารถโต้ตอบกันได้เลย และนั่นก็ถือเป็นจุดกำเนิดของ BlackBerry นั่นเองครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการเปิดตัวเพจเจอร์ BlackBerry แปดห้าศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญของอาณาจักร BlackBerry ในอีก สิบ ปีถัดมา ที่จริงต้องบอกว่า BlackBerry นะครับ นั้นถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการทำงานในองค์กรธุรกิจเป็นหลักครับ คือมีอุปกรณ์ที่สามารถรับส่งข้อความได้ในแบบ สอง ทาง ขณะเดียวกันมีซอฟต์แวร์อย่าง BlackBerry Enterprise Server ที่ทำงานร่วมกับระบบอีเมลของบริษัท เพื่อส่งอีเมลไปยังอุปกรณ์ของผู้ใช้งานแบบทันที หรือที่นิยมเรียกกันว่า Push Mail นั่นเองครับ BlackBerry ใช้เวลาไม่นานในการตีตลาดระบบสื่อสารแบบไร้สายขององค์กรธุรกิจ เพราะช่วยให้นักธุรกิจสามารถเช็คอีเมลได้ตลอดเวลา ขณะเดียวกันยังจัดการเรื่องนัดหมาย การประชุม และการจดตารางงานได้ดีอีกด้วย ไม่แปลกที่ยุคนั้น องค์กรธุรกิจในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่ จะนิยมใช้ BlackBerry กันครับ ซึ่งเมื่อมีฐานผู้ใช้มากขึ้น ทางริมก็ได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสำหรับผู้บริโภคทั่วไป อย่างรุ่น BlackBerry Pearl แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เป็นรุ่นแรกซึ่งรองรับมัลติมีเดีย และมีกล้องในตัว และก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวครับ เสียดายนะครับที่ยุครุ่งเรืองที่สุดของ BlackBerry นะครับกลับกลายมาเป็นยุคแห่งความถดถอยของ BlackBerry ในทุกวันนี้นั่นเองครับ ในปี สองพันเก้า บริษัทริมถือว่าเป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก โดยมีกำไรเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็เพราะ BlackBerry ได้ขยายอาณาจักรของตัวเองไปในประเทศต่างๆทั่วโลก อย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าเราจำกันได้ ช่วงนั้นคนไทยคลั่ง BlackBerry มากครับ หันไปทางไหนก็เจอแต่คนขอพินกันแทนเบอร์โทรศัพท์มือถือ ประเทศอื่นๆในแถบนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ อย่างอินโดนีเซียก็คลั่ง BlackBerry ไม่แพ้บ้านเราเลยทีเดียวครับ แต่เสียดายนะครับที่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ Apple เปิดตัว iPhone ในขณะเดียวกัน Google ก็เปิดตัว Android เช่นกันครับ และถือว่าเป็นยุคใหม่แห่งสมาร์ทโฟนอย่างแท้จริง แอปต่างๆที่มีอยู่บน BlackBerry ก็กลายเป็นสิ่งล้าสมัยไปในแทบจะทันที ความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเห็นชัดเจน เมื่อมีการสำรวจออกมาว่าผู้ใช้ BlackBerry ในสหรัฐอเมริกานั้น ยังคงเหลือแต่บรรดานักธุรกิจรุ่นเก่า ที่มีอายุค่อนข้างมากเท่านั้น ส่วนผู้คนรุ่นใหม่ก็เริ่มหันไปใช้สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone และ Android กันแล้วครับ ถึงแม้ BlackBerry นะครับพยายามจะเกาะกระแสนะครับด้วยการที่อัปเกรดคุณสมบัติต่างๆเนี่ยลงสู่มือถือนะครับ แม้แต่กระทั่งนะครับออกเจ้าแท็บเล็ตออกมาฮะเจ้า BlackBerry Playbook สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรค่ายนี้เลย เพราะหนึ่งไม่ได้รับความนิยมจริงๆครับ น่าสงสารจุงเบย ปีที่ตกต่ำของ BlackBerry นั้นเริ่มเห็นได้ชัดเจนในปี สองพันสิบเอ็ด และตกต่ำอย่างหนักในปี สองพันสิบสอง ขณะที่ส่วนแบ่งทางการตลาดในสหรัฐอเมริกาของ BlackBerry นั้นวัดได้เพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และขณะที่ iPhone มีอยู่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Android อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นความจริงที่ทำใจรับได้ลำบากมากๆครับ ช่วงแรกที่ผู้บริหารของ BlackBerry เองมองสมาร์ทโฟนอื่นๆ ว่ามีระบบที่สู้ BlackBerry ไม่ได้ ทั้งด้านความปลอดภัยและความคล่องตัวในการสื่อสาร แต่ไม่เคยรู้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองที่มีอยู่นั้น จะถูกตีตาว่าเป็นสิ่งของล้าสมัย และก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินคาดครับ แต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ซี อี โอ ของ BlackBerry นะครับก็มีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าจะมุ่งเน้นนะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยให้เฉพาะกลุ่มนักธุรกิจเหมือนเดิมเท่านั้นเลยนี่โดยที่ตั้งเป้านะครับอยู่ที่ BlackBerry สิบ ครับ แต่แม่เสียดายครับกว่าจะเปิดตัวมาได้ก็ล่าช้าซะเหลือเกินครับสำหรับ BlackBerry สิบ ที่ถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดจากค่ายนี้ เดิมใช้ชื่อว่า บี บี เอ็กซ์ ครับแต่ติดปัญหาที่ว่าชื่อดันไปซ้ำกับซอฟต์แวร์ของบริษัทอื่นนั่นเองครับเลยต้องเปลี่ยนมาเป็น BlackBerry สิบ โดยมีอุปกรณ์ชูโรงอยู่ สอง รุ่นครับในช่วงแรกก็คือรุ่น แซด สิบ ที่มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนและ คิว เท็น ที่มีคีย์บอร์ดในตัว และก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ ประเทศแรกที่ได้ใช้ BlackBerry รุ่นใหม่ก็คือแคนาดาและอังกฤษ ขณะเดียวกันที่แอปพลิเคชันที่มีอยู่บน BlackBerry สิบ นั้น มีมากถึง เจ็ดหมื่น ตัว ในช่วงสัปดาห์แรกที่เปิดตัว และคาดว่าจะทยอยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ถ้าเทียบกับแอปพลิเคชันนับล้านบน Android และก็ iOS นะครับ ต้องบอกว่า BlackBerry นี้ยังอีกห่างไกลจริงๆครับ ถึงแม้ยอดขายของ BlackBerry ตัวใหม่นี้นะฮะจะมียอดขายทะลุเป้ามากกว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมานะฮะ แต่สุดท้ายแล้วกระแสของ Android และ iOS เนี่ยก็ยังนำอยู่ดีครับ แต่ต้องลองดูนะครับว่าการเปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทลีมเนี่ยนะฮะจะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเป็นการจบแต่เพียงเท่านี้นั่นเองครับแม่น่าติดตามจริงๆครับในช่วง True Story วันนี้ครับ วันนี้แกปเปอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับต้องขอบคุณบรรยากาศดีๆ สดชื่นสดชื่นโอ้โหแบบนี้ณสยามปาร์คซิตี้นั่นเองครับ ว่าแต่ใครจะมาแลกพินกับผมไหมแลกได้นะ ไม่มีใครคุยด้วยเลยอะ
โอ้โห วันนี้รายการของเรานะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้อัดแน่นมากๆเลยค่ะพี่เก่งคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีความสนุกความบันเทิงรอทุกคนอยู่เช่นเคยนะคะเอาล่ะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นหน้าเราสองคนก็บันเทิงแล้วอะ
โอ้
หรือเปล่า
ไม่ไงคือเห็นความสวยแล้วรู้สึกเปรมปรีมีความสุขกันอย่างนี้
อ๋อ นี่พูดได้ดีมากเลยค่ะพี่เก่ง
แม่
แต่ว่าหมดเวลาของรายการของเราแล้วละค่ะ
แต่ว่าก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เราก็มีคำคมมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ You must lose your fear of being wrong in order to live a creative life.
คุณต้องละทิ้งความกลัวที่จะผิดพลาด เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมเอาแง่คิดนี้ไปใช้นะคะ ถือว่าเป็นของฝากจากสัปดาห์นี้จาก Tech สี่ ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนค่ะก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน แต่ว่าเราสามารถมาติดต่อได้กันอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือทางนี้เลย Facebook ของเรานั่นเองค่ะ
Facebook
เข้าไปกดไลค์แล้วก็พูดคุยกับพวกเราทั้งสามคน สี่คน ห้าคน ทุกคนเลยที่เป็น ที เจ ในรายการของเราได้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย